สวัสดีค่ะเมจินะคะ ช่วงนี้นะคะเมย์ก็ลองกลับไปเล่น TikTok อีกครั้งนะ แล้วเมย์ก็ไปเจอคลิปทำอาหารน่ากินเยอะมากๆเลยอะทุกคน เราก็เลยมีไอเดียนะคะว่าเราจะมากินอาหารตาม TikTok จะเป็นอาหารที่มันขึ้นอยู่ตามหน้า For You page ก็จะมีแบบเยอะมากๆเลยเมย์ก็เลยกด save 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 กดหัวใจไว้เต็มเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมากินในวันนี้กันนะคะ มันก็ไม่ได้เป็น challenge ที่ท้าทายเลยเนาะเผลอๆเป็นเหมือนการให้รางวัลตัวเองด้วยของแต่ละอย่างมันน่ากินมากๆจริงๆนะทุกคน ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณ 11 โมงนะ เราก็เลยคิดว่าจะไปกินอะไรดีนะ ตอนเช้ากิน Starbucks ดีไหม เพราะว่าเมย์เห็นมันจะมีคลิปนึงอะที่เขาจะออเดอร์เมนูแปลกๆอะ add นู่น add นี่ add นั่นเยอะไปหมดใช่ปะแล้วมันก็จะกลายเป็นเมนูใหม่นะคะ เออมันน่าสนใจมากๆเลยอะไปกินเมนูแรกกันเลยนะคะทุกคนไปกันค่ะ ทุกคนเมื่อกี้ก็คือพอเมย์ขึ้นรถมาปุ๊บตุ๊ตาวิ่งขึ้นตามเมย์มา <laughs> อยากไปด้วยเหรอโหนั่งเป็นเด็กเรียบร้อยนะตุ๊ตาอยากไปกับมามีหรือเปล่า
A few minutes later.
สั่งแล้วเหรอ
สั่งแล้วสั่งเมนูนี้ให้พี่เขาทำให้วุ่นวายเลย
เขา จริงเหรอเขางงไหม
<laughs> นี่ไง
นั่นน่ะนั่งประชุมกันอยู่ทำไงดีวะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นไง
คลิปเมื่อกี้ที่เราใช้ทำก็เป็นคลิปนี้นะคะ เหมือนเป็นราสเบอร์รี่นะคะแล้วเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าในสูตรมันจะใช้เป็นน้ำฝรั่งที่ร้านเขาไม่มีนะเขาก็เลย adapt เป็นใช้เป็นน้ำพีชแทนนะคะ ซึ่งเมย์ก็คิดว่ามันก็น่าจะเปรี้ยวๆเหมือนกันเนาะน่าจะทดแทนกันได้อะตื่นเต้นอะ
เป็นไง work วะ
แปลกๆ
มันอาจจะยังไม่ชินกับรสชาติแบบนี้ด้วย
แต่ว่ามันเปรี้ยวอ่ะมันอร่อยนะเว้ย คือมันจะมีเนื้อผลไม้ข้างล่างเนี่ยทุกคน แล้วก็รสชาติมันก็จะแบบเปรี้ยวอมหวานกินแล้วสดชื่นเลย ถ้าใครอยากกินนะก็เอาคลิปนั้นไปให้ดู นี่นะคะเป็นเมนูแรกของวัน ก็อร่อยมากๆเลยทุกคน เมย์ว่าผ่านนะเมนูนี้ ไปสั่งกันค่ะ
แล้วมื้อเช้าเธอกินแค่นี้เองเหรอ
ทุกคนอาจจะเห็นว่าเมย์กินแค่นี้ใช่ปะแต่จริงๆแล้ว เราจะไปทำ breakfast กันที่บ้านอีก จะบอกเลยว่าเป็นเมนูที่เมย์ก็อยากกินมากๆเหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่บ้านเลยแล้วกันเนาะไปค่ะ เย้ทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ breakfast กันค่ะ เมนู breakfast ที่เราจะมากินในวันนี้นะคะ ก็คือเมนูนี้เลย
But let's give it a chance. Do a dip and a flip.
คือมัน เป็นแบบ
Same thing on this side.
เคยทำปะตากล้องเคยทำไหม
All right, ready, set.
ไม่ เคยเลยอ่ะ คืออะไรอ่ะ
Nice.
มันเหมือนไข่เจียวที่มีขนมปังแล้วก็ใส่พวกชีสเบคอนอะเหมือน breakfast ปกติที่แบบเอามายำรวมกันเป็นไข่เจียวอะเฮ้ยแต่มันดูน่ากินนะทุกคนลองดูดิ โอ้ช
โหชีสีโหชีสเออชีสน่ากินนะ
ส เยอะมากเลยค่ะโอเคขั้นตอนแรกเลยนะเมื่อกี้เราเห็นเขามีไข่เบคอนแล้วก็มีขนมปังปอกไข่ก่อนนะคะ อย่า ยูตีไข่ เป็นไข่เจียว ทุกคนคะเนื่องจากว่าพี่วีนบอกว่ามันยากไปสำหรับเมย์เมย์คงทำไม่ได้แน่เพราะว่าเรามีโอกาสทำแค่ครั้งเดียวพี่วีนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะทำให้
ใช่ไม่หรอก
ก็แปลว่า challenge วันนี้ทั้งวันพี่วีนจะต้องรับใช้เมย์แล้วกันเนาะไม่ปฏิเสธเนี่ย
แล้วดูดิคือขี้งกขนาดไหนอ่ะคือแบบ ซื้อมาอย่างละอันเงี้ยคือไม่ได้กะเผื่อแบบทำพลาดเลยว่าตัวเองจะทำพลาดหรือเปล่า
ก็ฉันเก่งอะแต่นี่คือเบคอนที่เมื่อกี้พี่วีนไปทอดให้เมย์
ไม่เธอตั้งเกินเวลา โอเค แล้วเราก็มีไข่
โอเค เหมือนไม่พอปะ ลองเย็ดๆได้อยู่เนาะ
คิดว่าได้อยู่
โอเคฉันแค่จะให้เธอทำขั้นตอนนี้แหละเดี๋ยวขั้นตอนอื่นฉันทำเองฉันไม่อยากมือเปื้อน อันนี้คือสิ่งที่ตูตาทำวันนี้กับพี่วีนนะคะ
มันกัดเลื่อนไหลเลยดูดิ
ห่วงมามีไงผู้ชายเข้าบ้านตูตาห่วงเฮ้ยเธอทำให้น้องเป็นรูเธอทำน้องเป็นรูฉันว่าพลิกได้แล้ว
อ่ะพลิกเลยพลิกเลย เออพลิกได้แล้วแบบนี้พลิกเลย
เธออย่ากดดันฉัน
พลิกเลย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 
อย่ากดดันฉัน อย่ากดดัน อันที่หนึ่ง mission fail ค่ะ ไม่สวยเดี๋ยวให้พี่วีนทำดีกว่าทุกคนมันไม่อะไม่เศร้ามากเลยก็เดี๋ยวจะข้ามไปตอนที่มันสำเร็จเลยละกันไปดูกัน
A few minutes later.
ชิดเยอะ
ว้าวชิ้นยัง
โอ้
ทุกคนค่ะระหว่างที่พี่วีนไปเอามีดมาให้เราเราก็จะแกล้งอะไรนิดหน่อยคือเมย์ก็ไปเจอนี่มาค่ะทุกคนอาจจะสงสัยมันคืออะไรมันคือลิ้นปลอมอ่ะเดี๋ยวเราก็จะซ่อมแทงลงไปในลิ้นแบบเหมือนลิ้นเราขาดอะ เหมือนมาก ตามนี้อุ้ย ตกใจ นะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะแกล้งทำเป็นเราจะแบบรีวิวกินอันนี้แต่ว่าลิ้นเราหลุด อร่อยมากเลย
เฮ้ยเธอ เฮ้ยเธอเฮ้ยเธอ เธอเป็นไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แล้วเขาต้องทำยังไงอ่ะ ตูตาใจเย็น เธอ ถามบอกแม่ไหม เฮ้ยเจ็บไหมเนี่ย
เจ็บ
เดี๋ยวเธอเอาไปไกลๆเลยเธอมันโคตรเนียนเลยนะเว้ย
จริงเหรอ
เป็นไงอร่อยไหม
ถึงหน้าตามันจะไม่น่ารักแต่รสชาติไม่ได้แย่เลยนะ
อืมอืม
มื้อเช้าของเราก็เป็นเพียงเท่านี้นะคะเมื่อกี้ก็ได้กินทั้ง Starbucks อะไรกินน้ำเลยนะเลมอนเนด
อืม
อร่อยมากอันนั้นแล้วก็กินอันนี้ก็รสชาติก็โอเคนะถือว่าไม่ได้แย่เลยนะไปเดี๋ยวเราไปรอเจอกันตอนเที่ยงนะคะจริงๆตอนนี้ก็เที่ยงอะนะก็ตอนบ่ายค่ะไป
1 hour later.
จุดตาลังหมามีไหม อุ้ย มีแล้ว ทุกคนคะ ทุกคน นี่ทุกคนเมย์ไปใส่ปลอกคอเป็นโดนัทให้น้องตูตามาน่ารักไหมตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาช่วงบ่ายแล้วเราก็ต้องมาหาของว่างกินใช่ไหมอะไรที่มันแบบว่างๆเมย์ก็เลยไปเจอคลิปหนึ่งมาค่ะทุกคนนี่ save เอาไว้อยู่ไหนนะคลิปนี้นั่นเอง มันก็คือแพนเค้กจิ๋วนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งเมนูวิธีทำเมย์ก็ดูมันก็ไม่ได้ยากมากมั้ง เมย์ก็เลยว่าจะมาทำนะคะ เราก็เตรียมวัตถุดิบอุปกรณ์พร้อมแล้ว เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ โอเคทุกคนเราก็มีเครื่องปั่นแล้วนะคะ เหมือนเขาแล้ว แล้วเราก็จะใส่ข้าวโอ๊ตลงไปประมาณ 50 กรัมนะคะ ซึ่งเราก็จะไม่ตวงใดๆทั้งสิ้น เราจะใช้การเดาล้วนๆนะคะ ถ้าใจเราคิดว่ามัน 50 กรัมแล้วมันก็คง 50แหละทุกคน หลังจากนั้นเราก็ใส่ไข่ลงไป จิ้ง โอเค หลังจากนั้นเราก็ใส่เป็นกล้วย กล้วยหายไปไหนอะทุกคนคะ ตอนนี้กล้วยเมย์หายไปจากบ้านค่ะ คือเมย์เตรียมกล้วยมานะ แต่กล้วยหายไปไหนอะอยู่ตรงนั้นปะเย้เจอแล้วค่ะทุกคน มันอยู่หลังกล้องนั่นเอง แต่เรามองไม่เห็นเอง ใส่ลงไปเลย อุ๊ยอุ๊ย เมย์ว่ามันต้องดีแน่ๆ ทุกคนเมย์หาถุงบีบไม่เจอเดี๋ยวเมย์จะใช้เป็นถุงพลาสติกอันนี้แทน นี่ก็คือโดนัทของเรา น่ากินมากเลยทุกคนดูดิ เราเมื่อกี้ถ้าใครไม่ได้กอคลิปนะคะ ก็จะเห็นว่าเมย์ใช้ตะหลิวจิ๋วด้วย อันใหญ่อันเนี้ยมันจะแบบกินพื้นที่แพนเค้กตัวอื่นมากเลย แล้วมันก็จะทำให้แพนเค้กมันเละนะคะ ถ้าใครอยากทำก็ให้ไปหาตะหลิวจิ๋วนะคะ หรือช้อนจิ๋วๆก็น่าจะใช้ได้นะ ก็โรยบลูเบอร์รี่ลงไปนะคะ ตึ้ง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  จริงๆอ่ะมันจะต้องใช้เป็น maple syrup นะคะ แต่ว่า maple syrup เมื่อกี้ไปดูมาหมดอายุแล้ว ก็เลยจะใช้เป็น Hershey แทนนะคะ นี่ ก็ได้ความน่ากินไปอีกแบบนะ ตูตาอยากกินว่ะ แต่บลูเบอร์รี่กับช็อกโกแลตอะตูตากินไม่ได้นะคะ มันอันตรายต่อร่างกายตูตานะครับ จะมาลองกินฝีมือกัน ยังไม่ได้ลองชิมเลยนะ แบบไม่ได้ชิมเลยอะไม่รู้ว่ารสชาติแป้งที่เราทำอะจะเป็นแพนเค้กได้หรือเปล่า จิ้มช็อกโกแลตนิดนึง คล้ายๆเค้กกล้วยหอมเลยนะ เพราะว่าแป้งเราใส่กล้วยได้มั้ง มันก็เลยออกความเป็นแบบเค้กกล้วยหอมมาก แต่ว่าเมย์สัมผัสได้ถึงความ healthy นะคะ กินแล้วไม่อ้วนแน่นอน อิ่มแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามาหาเมนูที่จะไปกินเป็นข้าวเย็นกันดีกว่า วันนี้ก็จะเย็นแล้ว ไม่อยากกินอันนี้มาก นี่ ดู คือเขาเหมือนเอากุ้งไปใส่ในหม้อต้มแบบสุกี้ใช่ไหม โอ้ my god โอ้โห เขาไปทำในหม้อสุกี้ใช่ไหม แล้วก็เอากุ้งอ่ะทำเป็นล้อมๆเป็นวงกลม แล้วก็ใส่ชีสใส่ไข่ลงไป เฮ้ยมันดูน่ากินแล้วก็คงฟินมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปตามหาเมนูนี้กันดีกว่า ไป ทุกคนตอนนี้เราก็มาเจอร้านสุกี้แล้วค่ะ เป็นที่แห่งหนึ่งนะคะ ก็ได้ใส่ลงไปในหม้อนิดนึงนะคะเทเล เราก็ได้สั่งชีสกุ้งแล้วก็ไข่ไว้นะคะ นี่คือกุ้ง แต่เขาไม่ได้แกะให้อะเพราะฉะนั้นแกะให้หน่อยครับ เดี๋ยวเรารอพี่วีนแกะกุ้งให้เราเสร็จแล้วเราจะกินกุ้งกันนะคะ เฮ้ยดีนะเนี่ยวันนี้แบบจ้างตากล้องมาด้วยตากล้องก็เลยแกะกุ้งให้เรา โอ้คุ้มแหละ <laughs> ตอนนี้นะคะ หน่วยช่วยเหลือของเราก็แกะกุ้งให้เราสำเร็จแล้วดูสิ แต่ทำไมมันไม่ค่อยใหญ่เหมือนในวิดีโอเลยอะหรือมันเป็นคนละที่
ใส่มินิใส่มิ
เขาก็จะเรียงกันแบบนี้ อุ้ย
ยอด
โอ้ my god
แม่
ลืมจิ้มซอส
ถ่ายแล้วได้ไหมอ่ะ
ให้มาจิ้ม คือมันมีความหนึบหนับของไข่อะไข่แดงที่มันแบบไม่สุกมากใช่ปะอร่อยมาก เย้ทุกคนตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจกินอาหารตาม TikTok 1 วันนะคะ จะบอกว่าทั้งวันนี้เมย์ happy มากๆเลยนะคะ ได้กินแต่ของอร่อยแบบทั้งวันจริงๆโหแน่นมาก challenge นี้ก็เป็นเหมือนการให้รางวัลตัวเองนิดๆนะเอาจริงๆแล้วอะแล้วก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด like กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เมย์นะคะ ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน กิ้งๆบ๊ายบาย
Let's pump it up.